รหัสดาว 78 รายงานตัวครับนี่เป็นคำพยากรณ์ของดวงเดือนพฤษภาคม 2566 นะครับในช่วงครึ่งเดือนแรกสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎนะครับ พฤหัสมาปัญญาพาเจริญนะครับครับได้โปรดกดติดตามกันเอาไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคำพยากรณ์ในคราวต่อไปสำหรับท่านที่ชอบการเสี่ยงทายนะครับก็มีไพ่สวยๆรออยู่นะครับติดตามกันจนถึงช่วงท้ายคลิปนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎนะครับ จังหวะที่พฤหัสมาอยู่ที่การงานเนี่ยนะครับ ปีนึงเนี่ยนะฮะปีนึงเต็มๆเลยนะครับคือตั้งแต่ 19 เมษายนไปถึง 30 เมษายนปี 2567 เนี่ยนะครับก็เรื่องงานเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยก็จะไปได้ดีแต่ งานที่จะทำเนี่ยต้องใช้สติปัญญาเป็นอย่างมากนะครับเหมือนกับว่าพฤหัสเนี่ยได้มาสถิตลงณ สติปัญญาของท่านเข้ามาอยู่นั่งอยู่ในสมองท่านเลยดังนั้นเนี่ยการที่จะทำอะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวข้องกับการแก้ปัญหาการใช้ปัญญานะครับเรื่องราวอะไรต่างๆที่เป็นไปตามหลักการหลักเกณฑ์อะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะครับหรือแม้แต่ความยุติธรรมที่ท่านใฝ่หามานานท่านก็จะได้แล้วล่ะนะทีนี้ในช่วงนี้เพราะว่าเข้ามาเกี่ยวข้องกับการงานการอะไรต่างๆนี่โดยตรงเลยทีเดียวเพราะอยู่ที่ภพกรรมะนะครับนะช่วงแรกก็นะมีการเงินเข้ามาร่วมด้วยนะครับจัดว่าเรียกได้ว่าเป็นการผสมผสานที่ดีงานและเงินและความเป็นราชาโชคนะครับโอ้แม่เอ้ยอะไรมันจะดีกับปอนำหันนี้เลยทีเดียวทีนี้เนี่ยนะฮะในช่วงประมาณครึ่งแรกเนี่ยนะฮะก็ยังมีความเป็นมหาอุดมีความเป็นราชาโชคของพฤหัสเนี่ยร่วมผสมผสานกันอยู่ด้วยนะครับทีนี้เนี่ยตัวท่านเนี่ยนะฮะถ้าเรามามองในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการเงินเนี่ยก็จะเห็นได้ว่า ดาวลาภผลนะฮะความเป็นลาภเป็นผลอะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะฮะก็จะมีการขยับ <laughs> นิดหนึ่ง มาอยู่ที่ภพวินาศดังนั้นเนี่ยโอ้โห บอกได้เลยครับว่าโอกาสที่จะทำอะไรต่างๆเนี่ยจะเยอะนะครับจะเยอะไม่รู้เนื้อรู้ตัวเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาอะไรต่างๆเวลาเต็มตัวค่อนข้างน้อยนะครับบอกได้เลยว่าคงจะต้องเหนื่อยกันพอสมควรแต่ว่าทีนี้เนี่ยการหาเข้ามาได้นะครับการได้รับผลดีต่างๆการมีลาภมีผลอะไรต่างๆเข้ามาในช่วงนี้เนี่ยอาจจะยังเก็บไว้ไม่ค่อยได้นะครับอาจจะยังเก็บไว้ไม่ค่อยได้นะครับเพราะว่าแหมมันก็อยู่ในภพวินาศเนาะก็คงจะต้องมีเรื่องที่จะต้องใช้เรื่องที่จะต้องจ่ายกันพอสมควรทีเดียวนะครับในจังหวะตรงนี้ก็นะพ้องกับห่วงระยะเวลาที่บุตรหลานนะก็ต้องมีการใช้สตุ้งสตางค์กันอยู่พอสมควรนะเดือนพฤษภาคมพอดี นะมันก็ต้องประมาณนึงนะครับแต่ไม่เป็นไรครับยังไงเสียเนี่ย ช่วงจังหวะเวลาที่ เรามีความจำเป็นต้องใช้เงินเราก็หาเงินได้นี่แล้วตรงนี้ผมว่ามันสำคัญกว่านะครับความต่อเนื่องของการทำงานการอะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันจะไปได้ด้วยดีทีนี้เนี่ยความคิดความอ่านอะไรที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการงานเนี่ยนะฮะผมมองว่า จะสามารถแก้ไขปัญหาอะไรต่างๆได้ชนิดที่เรียกได้ว่า มันเป็นเรื่องยั่งยืนนะเป็นเรื่องยั่งยืนเพราะว่า การที่มาสถิตอยู่แบบในแกนดวงอย่างเงี้ยเวลาที่เราจะคิดหรือเราจะแก้ไขปัญหาอะไรได้เนี่ยมันจะเป็นเรื่องที่เป็นหลักเป็นเกณฑ์เป็นเรื่องใหญ่ๆนะครับเป็นเรื่องที่เราจะสามารถที่จะใช้เป็นแนวทางในการที่จะ ทำงานไปได้ในช่วงยาวๆเลยทีเดียวทีนี้เพราะว่าตัวท่านเองก็เรียกได้ว่ามีการทดลองหรือลองอะไรต่างๆมาเยอะนะในห้วงเวลาที่ผ่านมาเพราะว่ามันดูเหมือนว่ายังไม่ลงตัวสักทีแต่ทีนี้เนี่ยไอการที่เรา ค้นคว้าไอการที่เราทดลองหรือทำอะไรต่างๆมาเป็นเวลานานๆเนี่ยก็เรียกได้ว่าประสบการณ์มันก็พอกพูนไปเรื่อยจนในที่สุดเนี่ยมันก็จะก้าวไปสู่การตัดสินใจครั้งสำคัญทุกอย่างเป็นเหตุเป็นผลนะครับคือถ้าเราไม่เคยลองทำอะไรมาเลยเนี่ยนะฮะไม่เคยได้ทดลองไม่เคยได้สงสัยไม่เคยได้มีปัญหาเนี่ยมันจะมาไม่ถึงวันนี้ดังนั้นบางท่านก็บ่นว่าเอ๊ะเมื่อไหร่จะนิ่งสักทีเมื่อไหร่จะนั่นสักทีทีนี้นะครับมันจะได้นิ่งมันจะได้รวมลงสักทีนะครับบางครั้งนะครับ จุดที่เรียกได้ว่าดาวเขาพาเราเดินไปตามทางเนี่ยก็คือการพาให้เรามีประสบการณ์พาให้เรามีความรู้บางทีเราก็ไม่ค่อยอยากจะมีประสบการณ์หรอกครับเพราะว่าไอ้จังหวะบางจังหวะมันก็ยากเนาะเราก็อยากจะได้สบายๆอยากจะได้ง่ายๆอะไรเอาแต่ก็ไม่ใช่ครับคือของบางทีเนี่ยได้ง่ายมันก็ได้ไม่ทนนะ แต่ถ้าเกิดได้มายากๆได้มาในแบบที่เรียกได้ว่ากว่าจะได้มาเนี่ยก็ต้องอาศัยความเข้าอกเข้าใจกว่าจะได้มาต้องอาศัยการทำอะไรต่างๆมากมายแล้วเนี่ยนี่แหละครับเป็นการได้มาในแบบของพฤหัสคือได้มาเป็นปัญญาแล้วก็จะฝังติดแนบสนิทอยู่กับตัวเราไป ตลอดเลยทีเดียวครับได้ประโยชน์ยาวๆเลยทีเดียว ครับก็จะถึงเวลาที่จะใช้ไพ่ในการออกคำพยากรณ์นะครับผมไพ่มีสี่กองนะครับมีคำถามมีปัญหาอะไรอยู่ในใจนะครับก็ตั้งจิตอธิษฐานนะครับเลือกไพ่มา1กองจากกองทั้ง4นะครับผมตัวผมเองก็จะเป็นตัวแทนเปิดให้นะครับคำพยากรณ์ก็ใช้เป็นแนวทางในการตัดสินใจเอาเรามาตั้งจิตอธิษฐานเลือกไพ่ไปพร้อมๆกันนะครับ ครับสำหรับท่านที่เลือกไพ่กองที่1นะครับ ไม่มีอะไรนิ่ง ไม่มีอะไรนิ่งคือถ้านิ่งนี่ก็คือไม่มีอะไรทำ <laughs> นะฮะความเคลื่อนไหวหรือการสอดประสานกันของเรื่องราวอะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะฮะก็จะเป็นสิ่งที่เรียกได้ว่าคือมันคนเรานะมันเหมือนกับวาทยากรนะที่คอยควบคุมดูแลให้เสียงของเครื่องสายออกมาดี ตำแหน่งตรงนี้เป็นเสียงเครื่องเป่าอะไรทำนองนั้นนะฮะดังนั้นทุกอย่างเนี่ยในเมื่อสอดประสานกันมันก็จะกลายเป็น ท่วงทำนองที่เสนาะโสตนะครับมีความเพราะพริ้งนะฮะแต่มันไม่ใช่ว่าอาศัยกันว่าต่างคนต่างทำต่างคนต่างเป่าอะไรทำนองนี้มันก็จะต้องอยู่ภายใต้การควบคุมมันก็ต้องอยู่ภายใต้การดูแลอันชาญฉลาดและก็มีความสามารถนะครับซึ่งก็คือตัวท่านนั่นเองนะครับเอาเหนื่อยหน่อยนะครับอาจจะเหนื่อยอยู่สักคนหนึ่งแต่ทำให้ทุกๆสิ่งทุกอย่างมันเคลื่อนแล้วก็ขยับไปได้นั่นเองนะครับนะยาวๆแล้วดีมากๆเลยยาวๆแล้วดีมากๆเลย ครับในสำหรับท่านที่เลือกไพ่กองที่2นะครับแหมอันนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าโอ้ สำหรับครอบครัวแล้วเนี่ยท่านยอมอ่ะท่านยอมบางทีบางเรื่องบางอย่างเนี่ยท่านอาจจะไม่ยอมคนอื่นเลยนะ ไม่ยอม โต้แย้งอะไรต่างๆมองหาข้อโน่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแต่สำหรับ คนในครอบครัวท่านแล้วเนี่ยบางทีไม่ใช่ท่านไม่เห็นข้อบกพร่องนะเห็นนะ เห็นแต่ถึงที่สุดแล้วเนี่ยคนเรานะครับมันก็เป็นความเป็นครอบเป็นครัวเนาะมันก็มีความยอมกันอยู่ขั้นหนึ่งเลยทีเดียวนะครับเพราะว่ามันถ้ามันไม่ยอมอะไรกันบ้างเนี่ยครอบครัวมันก็จะไปกันไม่ได้อีกอย่างก็คือมันเป็นความละเมียดละไมเป็นเรื่องของความอ่อนโยนเป็นเรื่องของความรักของสิ่งต่างๆที่ เราเกิดการถ่ายทอดผ่านๆกันมานะครับแน่นอนมันอาจจะมีปัญหามีอะไรบ้างแต่โดยรวมๆแล้วเนี่ยการ ลงหลักปักฐานการสร้างอะไรกับครอบครัวเนี่ยก็ยังเป็นเรื่องที่เราสามารถที่จะพึ่งพาได้ในอนาคตนะครับผม ครับสำหรับท่านที่เลือกไพ่กองที่3นะครับ อันนี้เนี่ยนะ มันเป็นเหมือนดาวจันทร์กับดาวพฤหัสเลยแล้ว <laughs> มันเป็นไพ่ที่ไม่เลข5แล้วก็เลข2อยู่นะครับก็เรียกได้ว่าเป็นความทุ่มเทเป็นความ อะไรต่างๆที่เรียกได้ว่าต้องใช้ความอดทนต้องใช้ความพยายามใช้คือทั้งความรู้ความสามารถและความอ่อนโยนไปในเวลาเดียวกันนะก็คือมันไม่ใช่ว่าใช้แต่ ความสามารถอย่างเดียวแต่มันไม่มีจิตใจมันไม่ได้อะนะอันนี้ก็คือการบวกผนวกรวมกันไปของสองสิ่งนะครับก็คือทั้งความรู้ความสามารถแล้วก็จิตใจที่อ่อนโยนนะครับมันถึงออกมาเป็นการสร้างสรรค์เพื่อการดูแลเพื่อการหล่อเลี้ยงครอบครัวเพื่อการอะไรที่มันเป็นเรื่องที่ อ่อนโยนแล้วก็นุ่มนวลนะครับก็เป็นเรื่องดีนะครับเป็นเรื่องดีท่านรู้จักผสมผสานสิ่งเหล่านี้ให้เข้ากัน สำหรับท่านที่เลือกไพ่กองสุดท้ายนะครับอันนี้บางทีเขามองว่าท่านเป็นคนงกนะ เพราะว่าท่านเป็นคนละเอียดละออ คือการเป็นคนละเอียดละออเนี่ยมันคิดรอบด้านนะครับคือต้องคิดเผื่อตรงโน้นคิดเผื่อตรงนี้วางแผนตรงนั้นไว้เพื่อที่จะเมื่อถึงตรงนั้นแล้วเนี่ยจะเป็นยังไงเก็บสะสมนะฮะคือไม่ใช่ว่าโอ้โหหามาได้คิดแต่หาอย่างเดียวไม่มีการวางแผนหลายขั้นตอนนะครับรู้ใช้รู้จ่ายนะครับเรียกได้ว่าไม่ใช่เรียกได้ว่าโอ้โหทำอะไรก็ ทะลุ่มทะลุยไปอะไรอย่างเงี้ยโอ้ยบางคนเขาก็มองว่าท่านงกจริงๆนะแล้วก็เรื่องมากแต่คือไอ้ความที่เรียกได้ว่าตรงนี้แหละครับในระยะยาวแล้วเนี่ยมันจะเป็นผลดีต่อทุกคนไม่ใช่เป็นผลดีแต่เฉพาะตัวท่านแต่มันเป็นผลดีต่อคนที่ท่านต้องดูแลต้องรับผิดชอบอยู่ด้วยเอาทำไปตามเดิมเลยครับไม่ต้องเปลี่ยนอะไรแล้วครับเพราะว่าดีอยู่แล้วครับดีอยู่แล้วจริงๆนะครับ ครับ สำหรับช่วงเดือนพฤษภาคมครึ่งแรกเนี่ยนะฮะของ เดือนนี้ตรงนี้เนี่ยนะฮะเรื่องต่างๆเนี่ยผมว่าเริ่มจะเข้าที่เข้าทางแล้วการใช้ปัญญาในการแก้ปัญหาเนี่ยพอผ่านมาได้สักพักเนี่ยเขาเรียกว่าเหมือนใช้คล่องขึ้นเหมือนคนเราเนาะเหมือนจะชักมีดอะโมมันหยิบจับบ่อยๆเข้ามันก็คล่องไม้คล่องมือนะฮะปัญญาที่แหลมคมนะครับก็จะสามารถฟาดฟันปัญหาต่างๆให้กระจุยกระจายไปต่อหน้าต่อตากันเลยทีเดียวนะครับ